ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ เรื่องย่ออกธรณี รถสามล้อถีบที่ชายหนุ่มชาวกรุง ลอยกำลังผ่านโบสถ์พราหมณ์และหอพระอิศวรมาถึงตลาดท่าม้าและเบรกหยุดลงทันทีทันใดนั้นกำไลที่กำลังรำหน้าขบวนได้เจอกับลอยด้วยความดีใจเธอทิ้งขบวนมาหาเขาและบอกว่าลอยมาได้เวลาดอกนุ่นบานพอดีคำพูดนั้นดึงให้ภาพในอดีตหวนกลับมาสู่ลอยคืนดอกนุ่นบานมีความหมายกับเขายิ่งนัก ย้อนกลับไปในวัยเด็กลอยบุญลือเด็กชายผู้ไม่มีพ่อแม่อาศัยอยู่กับย่าจัน ลอยเป็นคนเกียจคร้านแต่ย่าก็ไม่ได้ให้เลิกเรียนในชีวิตรั้วโรงเรียนของลอยเป็นไม้เบื่อไม้เมากับหัวโจกลูกนายอำเภอคือทวินวิทยาพันธ์และลูกไล่อีกสองคนชื่อสมพงษ์และเอียดวันหนึ่งโฉมแม่ของลอยจะมารับไปอยู่ด้วยย่าจึงตัดสินใจเล่าเรื่องของพ่อแม่ให้ลอยฟังว่าลอยเป็นลูกของนายอำเภอพ่อเดียวกับทวินทำให้ลอยรู้สึกตกใจมากด้านชีวิตการเรียนลอยโชคดีที่มีสารพีพี่สาวของกำไลคอยช่วยติวหนังสือให้ความสนิทสนมของทั้งคู่กลายมาเป็นความรักเมื่อทั้งคู่โตเป็นหนุ่มสาวชีวิตของลอยกำลังดำเนินไปด้วยดีจนวันหนึ่งลอยได้รับข่าวร้ายที่สุดในชีวิตว่าย่าจันตายลอยจึงต้องใช้ความรู้ในการทำขนมจากย่าจันทำขนมขายโดยมีสารพีและกำไลเป็นผู้ช่วย ลอยส่งเสียตัวเองจนเรียนจบชั้นมัธยมปีที่หกเขาบอกสารพีว่าจะไปเรียนต่อที่โรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวายเพื่อให้มีความรู้สูงๆจะได้กลับมาสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นหน้าเป็นตาแก่สารพี ตลอดเวลาที่อยู่กรุงเทพลอยและสารพีเขียนจดหมายรักถึงกันเสมอณวันนี้ลอยกลับมาบ้านเกิดลอยให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอสารพีจากผู้ใหญ่คล้อยพ่อของสารพีและกำไลแม้ผู้ใหญ่คล้อยจะไม่เต็มใจแต่ก็ไม่ได้ขัดขวางความรักของลูกสาวก่อนถึงวันแต่งงานครูสมพงษ์ผู้ที่แอบรักสารพีก็ยังไม่เลิกหาทางช่วงชิงสารพีจากลอยทุกวิถีทางวันหนึ่งคล้อยมีธุระไม่อยู่บ้านแต่ด้วยความเป็นห่วงภรรยานางผ่องแม่ของสารพีกับกำไลเพราะเป็นโรคหัวใจเจ็บออดๆแอดแอดอยู่นางคล้อยจึงย้ำให้สารพีดูแลแม่เพียงคนเดียวเท่านั้นสารพีกีดกันไม่ให้กำไลดูแลแม่กำไลร้องไห้หนักมากจนเผลอหลับไปกำไลตื่นเพราะเสียงฟ้าร้องเธอจึงเดินไปห้องสารพีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในความมืดเมื่อลอยเข้าใจผิดคิดว่ากำไลเป็นสารพีจึงกอดและจูบซึ่งด้วยความรักที่ฝังลึกในใจทำให้กำไลยินยอมมอบความสาวให้แก่ชายที่เธอรักโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆและจะไม่มีวันที่ใครจะรู้นอกจากเธอคนเดียว แต่เมื่อรุ่งสางทันทีที่สารพีเปิดประตูกลับเข้าห้องของตนเองภาพที่เห็นก็คือลอยนอนกอดกำไลอยู่บนเตียงของเธอเธอถอดแหวนมั่นปาใส่หน้าลอยประกาศตัดขาดจากลอยทำให้นางผ่องโรคหัวใจกำเริบและเสียชีวิต คล้อยและสารพีโกรธกำไลและลอยมากถึงกับประกาศไล่กำไลออกจากบ้านและห้ามมาร่วมงานศพผู้เป็นแม่กำไลร้องไห้ซบลงกับผืนดินกราบศพแม่ น้าแม้นมาชวนกำไลให้ไปอยู่ด้วยกันลอยรู้สึกผิดขอโอกาสชดใช้ในสิ่งที่เขาทำด้วยการขอกำไลแต่งงานกำไลไม่ตกลงและหนีไปโดยทิ้งจดหมายบอกว่าเธอไม่มีวันแต่งงานกับลอยเด็ดขาด กำไลไปอยู่บ้านเมียนน้องสาวของแม้นอีกหมู่บ้านหนึ่งวันหนึ่งสารพีรู้สึกตัวว่าท้องจึงต้องยอมแต่งงานกับลอยทั้งที่ความรักกลายเป็นความเกลียดไปแล้วเป็นช่วงเดียวกับลอยได้งานที่กรุงเทพคล้อยจึงขายที่นาตามลอยและสารพีไปอยู่ที่กรุงเทพ ที่กรุงเทพชีวิตคู่ของลอยกับสารพีไม่สู้ดีนักเพราะความฟุ้งเฟ้อของสารพีเงินเดือนของลอยไม่พอให้สารพีใช้สารพีจึงต้องไปทำงานเป็นพนักงานขายของในห้างสรรพสินค้าทำให้ได้เจอกับทวินวิทยพันธ์หุ้นส่วนใหญ่ของห้างสารพีฟุ้งเฟ้อเผลอใจไปกับทวินเมื่อสารพีคลอดลูกสาวเธอไม่สนใจลูกเลยลอยรู้สึกผิดหวังมากเขาขอให้สารพีเลี้ยงลูกบ้างเพื่อต่อไปลูกจะได้รักสารพีหัวเราะเยาะสารพีบอกจะให้เงินซื้อนมแลกกับใบยาและบอกลอยว่าเป็นมะเร็งในกระเพาะอาหารจะอยู่ได้อีกไม่เกินสองปีลอยโกรธทำร้ายสารพีแต่เมื่อได้ยินเสียงลูกร้องลอยจึงได้สติลอยตัดสินใจหย่าเพื่อลูกสารพีแถมเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับใบหย่า ขณะที่กำไลอธิษฐานขอพรให้ลอยที่พระประธาน เมื่ออธิษฐานเสร็จกำไลได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่ด้านหลังพระประธานและลอยก็ปรากฏตัวลอยเล่าเรื่องสารพีให้กำไลฟังลอยบอกว่ากำไลเขาเป็นมะเร็งจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานกำไลตกใจแทบสิ้นสติเธอบอกว่าชีวิตลอยมีค่าสำหรับเธอเธอขอให้ลอยแต่งงานกับเธอแม้ลอยจะมีชีวิตอยู่ได้แม้เพียงอีกวันเดียวก็มีค่ายิ่งสำหรับเธอลอยกอดกำไลร้องไห้ซาบซึ้งในความดีอันเสมอต้นเสมอปลายของเธอ ลูกของลอยหลวงพ่อที่วัดป่าขอมตั้งชื่อให้ว่าลุริยาชื่อเล่นชื่อไผ่กำไลเป็นคนทำงานหาเงินเข้าบ้านวันหนึ่งในขณะที่กำไลและลูกหลับลอยตัดสินใจออกจากบ้านเพราะทนให้กำไลหาเลี้ยงตนเองต่อไปไม่ได้เขาเขียนจดหมายขอให้กำไลเลี้ยงลูกให้ด้วยการจากไปของคนที่เธอรักทำให้กำไลทุกข์อย่างที่สุดทุกวันกำไลจะเฝ้าอธิษฐานกับพระประธานที่โบสถ์และที่รองรับทุกข์อีกแห่งของกำไลคือผืนแผ่นดินกำไลได้แต่ซบหน้าร้องไห้กับแผ่นดินเหมือนซบหน้ากับอกแม่แต่นี่คืออกแม่ธรณี อกธรณีที่คอยซับน้ำตาให้กับกำไล กำไลเลี้ยงไผ่ด้วยความหวังว่าสักวันลอยจะกลับมาเมื่อไผ่โตเป็นสาวไผ่มีความแก่นแก้วห้าวเฮี้ยวมีคู่หูเป็นชายรุ่นโตชื่อว่าละออ ต่อมาวิมานลูกชายที่ไปเรียนต่อเมืองนอกตั้งแต่เด็กจบการเกษตรกลับมาแต่ยังทำตัวเป็นหนุ่มเจ้าสำราญไม่ยอมทำงานคุณหญิงต้องการให้วิมานแต่งงานกับโลมตาสาวนักเรียนนอกลูกสาวของทวินวิทยพันธ์วิมานไม่เต็มใจและหนีการแต่งงานโดยเขียนจดหมายบอกสาเหตุที่หนีพิธีแต่งงานว่าเขาได้ยินลมตาพูดกับเพื่อนว่าเธอแต่งงานกับวิมานเพื่อเงินเพราะตอนนี้บ้านเธอกำลังล้มละลายวิมานบอกพ่อว่าเขาขอใช้ชีวิตอย่างคนจนอย่างไม่เป็นลูกพลตรีเพื่อจะพบกับผู้หญิงที่เขารักไม่ใช่เรื่องเงิน วิมานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะนายแพทย์สินสิริเพื่อนสนิทเป็นแพทย์ประจำอยู่ที่นั่นที่นี่วิมานได้พบกับลุลิยาหรือไผ่เพียงครั้งแรกที่เจอกันวิมานก็คิดถึงเธออย่างฝังใจ เมื่อกำไลได้เจอกับวิมานกำไลรู้สึกทันทีว่าผู้ชายคนนี้กำลังคิดอะไรกับลูกสาวของตนเอง กำไลได้พูดคุยถามประวัติวิมานว่าเป็นใครพักที่ไหนวิมานตอบข้อซักถามของกำไลว่าเขาชื่อธงมีฐานะยากจนจึงมาขออาศัยอยู่กับพระที่วัดป่าขอม แต่แล้วความจริงของวิมานถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อวิมานถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสต้องเข้ามารักษาตัวที่กรุงเทพไผ่เป็นห่วงวิมานจึงหาทางไปเยี่ยมที่กรุงเทพทันทีที่ไปถึงห้องพักของวิมานไผ่พบกับลมตาลมตาไม่ยินยอมให้ไผ่เข้าเยี่ยมไผ่จึงบอกว่าเธอเป็นคนรักของเขาลมตาเหยียดเย้ยว่าวิมานไม่มีวันมีคนรักเป็นสาวบ้านนอกเด็ดขาด ไผ่และกำไลช็อกเมื่อรู้ว่าธงเด็กวัดคนนั้นแท้จริงเป็นหนุ่มนักเรียนนอกลูกมหาเศรษฐีลมตาบอกว่าวิมานกับเธอกำลังจะแต่งงานกันไผ่ร้องไห้ชวนกำไลกลับลมตาเล่าเรื่องไผ่ให้ทวินและสารพีฟังสารพีคิดว่าสาวบ้านนอกนั้นเป็นลูกสาวของกำไลน้องสาวของเธอโดยที่เธอไม่ได้คิดว่าแท้จริงแล้วไผ่คือลูกสาวของเธอที่เกิดกับลอยสารพีจึงช่วยลมตาเลี้ยงลูกอย่างเต็มที่โดยให้เอียดคนที่ทำร้ายวิมานไปทำร้ายไผ่และกำไลขั้นรุนแรงกำไลได้งานทำที่บ้านฝรั่งเอียดลอบวางยาไผ่และกำไลจนหมดสติแล้วราดน้ำมันจุดไฟเผาบ้านแต่ฝนตกลงมาอย่างหนักดับไฟก่อนที่จะไหม้สองแม่ลูก ทนายของโฉมแจ้งสารพีว่าโฉมได้ทำพินัยกรรมยกเงินจำนวนมากให้กับลอยสารพีดีใจมากบอกว่าลอยตายแล้วทนายบอกว่าสารพีไม่มีสิทธิ์รับเพราะแต่งงานใหม่ผู้ได้รับมรดกคือลูกของลอยเท่านั้นสารพีบอกว่าลอยไม่มีลูกแต่ทนายบอกว่าสืบมาแล้วว่าลอยมีลูกสาวกับสารพีชื่อไผ่และให้สารพีตามไผ่มายืนยันสารพีอ้อนวอนขอไผ่คืนจากกำไลแต่กำไลปฏิเสธและด่าอย่างเจ็บแสบสารพีหว่านล้อมให้เห็นแก่อนาคตของไผ่กำไลขอสารพีพบพ่ออยากกราบเท้าขออภัยพ่อแต่สารพีโกหกว่าพ่อไม่เคยอยากพบกำไลพ่อไม่ยกโทษให้กำไลทั้งๆที่นายคล้อยพูดตลอดเวลาที่มาอยู่กรุงเทพว่าอยากพบกำไลและไม่ถือโทษกำไลแล้ว กำไลตัดสินใจจากไผ่ไปและทิ้งจดหมายด้วยถ้อยคำที่ไร้เยื่อใย และให้นามบัตรของสารพีสั่งให้ไผ่ไปอยู่กับสารพีกำไลเดินทางโดยทางเรือพายุฝนฟ้าคะนองหนักมากจนเรือที่กำไลโดยสารอยู่ถูกพายุพัดจมทะเล ไผ่ร้องไห้ปิ่มจะขาดใจสารพีปลอบใจไผ่ทนายของโฉมบอกไผ่ว่าไผ่คือลูกของลอยกับสารพี จะเป็นผู้ได้รับมรดกห้าล้านบาทไผ่ไม่ต้องการเงินทองใดๆมากไปกว่าแม่กำไลจึงไม่ยอมรับสารพีว่าเป็นแม่ทำให้สารพีไม่ได้มรดกสารพีโกรธมากจึงใช้งานหนักสารพัดเพื่อให้ไผ่ทนไม่ได้และยอมรับว่าเธอเป็นแม่จะได้ไม่ต้องทำงานหนักแต่ไผ่ขอก้มหน้าทำงานโดยไม่ปรีปากบ่นเลย เหตุการณ์รุนแรงขึ้นเมื่อโลมตาสารพีและทวินไล่ยิงไผ่สารพีห้ามแต่ลมตาไม่ฟังสารพีจึงยิงลมตาโดยไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแต่ลมตาตายทวินจึงยิงสารพีวิมานและทวินต่อสู้กันจนทวินสู้วิมานไม่ได้ทันใดนั้นลอยก็ปรากฏตัวขึ้นสารพีสำนึกผิดขอให้ลอยบอกว่าไผ่คือลูกของเธอลอยบอกว่าไม่ใช่ไผ่เป็นลูกของกำไล สารพีตายไปทั้งที่ยังพร่ำหาลูก ส่วนทวินถูกตำรวจจับ ลอยบอกกำไลว่าหลังจากหนีกำไลไป เขาเจอกับพ่อค้าจีน พาไปรักษาตัวที่ไต้หวัน และรับเป็นลูกบุญธรรม เมื่อพ่อค้าจีนตายได้ยกมรดกให้ เขาจึงกลับมาหากำไล กำไลแนะนำให้ไผ่รู้จักกับลอย พ่อลูกโผเข้าหากัน ลอยโอบไผ่ไว้ข้างหนึ่ง โอบกำไลอีกข้างหนึ่ง ครอบครัวมีความบริบูรณ์ พ่อแม่ลูก ติดตามชมความเข้มข้นของละครเรื่องอกธรณีได้ ทุกวันทางช่องเจ็ดสี